สวัสดีครับนักเรียน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมค้างคาวถึงบินในถ้ำที่มืดสนิทได้ โดยไม่ชนผนัง หรือรถยนต์สมัยใหม่ รู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังถอยไปชนกำแพงคำตอบไม่ได้อยู่ที่ดวงตาครับ แต่อยู่ที่เสียง วันนี้ครูจะพาทุกคนมาสร้างดวงตาที่มองไม่เห็น โดยการใช้งานเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกรวมกับสมองกลฝังตัวสุดฮิตอย่าง อี เอส พี สามสิบสอง เพื่อก้าวไปสู่นักพัฒนานวัตกรรม IoT ตัวจริง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ก่อนจะต่อสายไฟเรามาเข้าใจหลักการกันก่อนครับ พระเอกของเราคือเจ้าตัวนี้ เซ็นเซอร์ เอช ซี เอส อาร์ ศูนย์ สี่ หลักการทำงานของมันเหมือนตะโกนใส่กำแพงแล้วรอฟังเสียงสะท้อนครับ โดยมันจะมีตาอยู่สองข้าง ข้างหนึ่งชื่อ Trig ทำหน้าที่ส่งคลื่นเสียงความถี่สูงออกไป ส่วนอีกข้างชื่อ Echo ทำหน้าที่รอรับเสียงที่สะท้อนกลับมา เมื่อเรารู้เวลาที่เสียงเดินทางไปและกลับ เราก็จะคำนวณหาระยะทางได้ทันที ด้วยสูตรฟิสิกส์ง่ายๆครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีแค่ สี่ อย่างครับ หนึ่ง บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง สมองของระบบ สอง เซนเซอร์อัลตราโซนิก สาม สาย jumper และ สี่ เบรดบอร์ดสำหรับทดลองครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญคือการต่อวงจรครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะถ้าต่อผิดอุปกรณ์อาจเสียหายได้ เราใช้สายไฟแค่ สี่ เส้นครับ จำง่ายๆตามนี้ครับ เส้นที่ หนึ่ง วี ซี ซี ต่อเข้ากับไฟ ห้า โวลต์ หรือช่อง VIN ของ อี เอส พี สามสิบสอง เส้นที่ สอง จี เอ็น ดี ground ต่อเข้ากับ จี เอ็น ดี ครับ เส้นที่ สาม ขา Trig ซึ่งเป็นขาสั่งงาน เราจะต่อเข้ากับ จี พี ไอ โอ ห้า และเส้นสุดท้าย ขา Echo ขารับสัญญาณ ต่อเข้ากับ จี พี ไอ โอ สิบแปด ครับ ข้อควรระวัง เช็คขั้วบวกและขั้วลบให้ดีก่อนจ่ายไฟนะครับ ห้ามสลับกันเด็ดขาด เมื่อวงจรพร้อม ก็ถึงเวลาปลุกเสกให้มันทำงานด้วยโค้ดภาษา C ใน Arduino ไอ ดี อี ครับ เริ่มจากส่วน Setup เราต้องกำหนดหน้าที่ให้มันก่อนครับ สั่งให้ขา Trig เป็น Output เพื่อส่งเสียง และขา Echo เป็น Input เพื่อรอฟังเสียง ทีนี้ในส่วน Loop ซึ่งเป็นหัวใจหลัก เราจะเขียนคำสั่งทำงาน สาม ขั้นตอนวนไปเรื่อยๆ ครับ หนึ่ง สั่งให้ Trig ปล่อยคลื่นเสียงออกไป สอง ใช้คำสั่ง pulse in เพื่อจับเวลาว่าเสียงเดินทางไปกลับนานแค่ไหน และ สาม คำนวณระยะทางครับ สูตรคือ ระยะทางเท่ากับเวลาคูณด้วยความเร็วเสียง แต่เดี๋ยวก่อนครับนักเรียน อย่าลืมหาร สอง ด้วยนะครับ เพราะเสียงมันเดินทางไปและก็เดินทางกลับ เราต้องการแค่ระยะทางขาเดียวครับ แต่ช้าก่อนครับนักเรียน เทคโนโลยีก็มีข้อจำกัด เจ้าอัลตราโซนิกเนี่ยมันจะทำงานได้ดีกับวัตถุแข็งๆและผิวเรียบ ถ้าไปเจอกับวัตถุที่นิ่มอย่างตุ๊กตา ฟองน้ำ หรือเสื้อผ้า เสียงจะถูกดูดซับทำให้วัดค่าไม่ได้ หรือถ้าวัตถุวางเอียงมากๆ เสียงสะท้อนอาจจะกระดอนไปทางอื่น ไม่กลับมาหาเซ็นเซอร์ทำให้ค่าเพี้ยนได้ เรื่องนี้ต้องระวังให้ดีเวลาออกแบบโครงงานนะครับ มาถึงตรงนี้ เขียนโค้ดเป็นแล้ว ต่อวงจรได้แล้ว คำถามคือ เราจะเอาไปทำอะไร ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าเราย่อส่วนระบบนี้ไปติดไว้ที่ปลายไม้เท้าของผู้พิการทางสายตา ให้ไม้เท้าส่งเสียงเตือนเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง พี่น้องผู้พิการจะเดินได้อย่างปลอดภัยขึ้นขนาดไหน หรือถ้าเราเอาไปติดไว้เหนือแม่น้ำ เขียนโปรแกรมเพิ่มอีกนิด ให้ อี เอส พี สามสิบสอง เชื่อมต่อ Wi-Fi คอยแจ้งเตือนชาวบ้านผ่านไลน์เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นจนเสี่ยงน้ำท่วม เห็นไหมครับว่า โค้ดเพียงไม่กี่บรรทัดในมือเรา สามารถกลายเป็นนวัตกรรมที่ช่วยชีวิตคน และเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริง ๆ เทคโนโลยีมีค่าที่สุดเมื่อถูกนำไปใช้สร้างประโยชน์ครับ ครูเตรียมโค้ดตัวอย่างและวงจรไว้แล้ว สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ ครูรอดูไอเดียเปลี่ยนโลกจากฝีมือนักเรียนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ